คนถามเข้ามานะคะว่าอยากรู้เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการไปเทปูนเป็นรูปทรงกระบอก จะคำนวณพื้นที่ยังไง แล้วจะใช้จำนวนปูนเท่าไหร่ สูตรของเราก็คือ pi r กำลัง 2 h อย่างแรกที่เราต้องรู้อ่ะต้องรู้เส้นผ่าศูนย์กลางของทรงกระบอกนั้น แล้วก็ความสูงหรือความลึกของทรงกระบอกนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติทรงกระบอกเราอ่ะสูง 3 เมตร แล้วก็ มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 100 เซนสิ่งแรกที่ลูกค้าต้องทำคือต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตรเหมือนกันก่อน ถ้าเกิด100เซนก็คือเท่ากับ 1 เมตรนะคะ แล้วก็ส่วนความสูงมันเป็น 3 เมตรอยู่แล้ว สามารถคำนวณได้เลย แต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึงตรงที่ว่า 1 เมตรคือเส้นผ่าศูนย์กลาง แต่สิ่งที่เราต้องเอาไปใช้ในสูตรอ่ะคือ r คือรัศมี ถ้าเกิดรัศมีอ่ะคือเอาเส้นผ่าศูนย์กลางหาร 2 ได้เลย ก็คือ 1 เมตรหาร 2 ก็เท่ากับ 0.5 เมตร แสดงว่า r เราอ่ะคือ 0.5 เมตร ส่วน h เราคือ 3 เมตร สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอามาแทนในสูตร พายอ่ะมีค่าเท่ากับ 3.14 ค่าประมาณนะคะ r กำลังสองอ่ะคือเอามี r คูณกัน 2 ตัว นั่นหมายความว่าเอา 0.5 คูณ 0.5 แล้วก็คูณด้วย h คือความสูงก็คือ 3 เอาทุกตัวมาคูณกันเนาะ ก็เอา 3.14 คูณ 0.5 คูณ 0.5 คูณ 3 ก็จะได้เท่ากับ 2.355 ลูกบาศก์ แสดงว่าเราต้องใช้ปูนประมาณ 2.5 คิว คร่าวๆเนาะปัดขึ้น เผื่อขาด เราคิดจำนวนลูกบาศก์ได้มันก็จะเท่ากับจำนวนคิวปูนที่เราต้องใส่ลงไป อันนี้คือเป็นทรงกระบอกในรูปทรงกระบอกตันเนาะก็คือต้องการเทปูนปิดไปให้หมดเลย ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง 100 เซนติเมตรความสูง 3 เมตร ก็จะใช้คิวปูนประมาณ 2.5 คิวค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่เข้าใจยังไง หรือมีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวปอมจะมาคำนวณให้ดูค่ะ